สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบมาดูกันเลย ไม่ต้องรอรีและรอช้านะคะ เข้ามาดูและรับพลังงานนี้ไปมาดูกันไพ่อยากบอกอะไรกับคุณใน3ใบนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ มาดูไพ่ใบแรกก่อนเลยแทนแน่นแน่นแน่นว้าวได้ไพ่ The Sun ค่ะแปลว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้วันนี้ คุณจะมีแต่ความโชคดีหยิบจับทำอะไรเห็นเงินเห็นกำไรนะคะ ได้เงินได้ทองแน่นอนในวันนี้นะคะ มาดูใบที่2กันแน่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 นว้าวไพ่6เหรียญค่ะ7เหรียญค่ะโทษทีคุณรอคอยเงินอยู่จะได้รับเงินนะคะ ลงทุนหยิบจับอะไรวันนี้เห็นกำไรค่ะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคนะคะ บอกเลยการเงินเข้ามาแต่จะโดดเด่นจากการงานเป็นอย่างมากนะคะ มาดูใบถัดไปค่ะ ใบที่3แต่แน่ๆว้าวได้ไพ่1เหรียญค่ะความสำเร็จราชินีเหรียญวันนี้บอกเลยได้หยิบจับเงินอย่างแน่นอน คุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินค่ะ เข้ามาแล้วรับพลังงานนี้ให้เกิดขึ้นกับคุณจริงในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ